การเสพสื่อทางเพศในยุคปัจจุบันครับส่งผลอย่างไรต่อจิตใจและศีลธรรมของคนในยุคนี้หลวงปู่มีแนวทางป้องกันหรือชี้แนะอย่างไรครับ
แล้วกูจะพูดยังไงอ่ะกูก็ไม่ได้ไปเสพกับเขานี่หว่า
ในฐานะที่แบบว่าหลวงปู่เป็น ผู้ที่แบบว่า เป็นผู้ที่สามารถ ชี้นำแนวทางได้อะไรเงี้ยครับในมุมมองที่ว่าการเสพสื่อปัจจุบันที่เป็นทางเพศส่งผลทำให้เกิดเรื่องของข่าวต่างๆเรื่องของการผิดศีลธรรมอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับ
เรื่องเสพเนี่ยมันไม่มีอะไรที่พอดีหรอกไม่มีอะไรที่ balance เราถ้ากลับใดที่เราหักห้ามใจตัวเองไม่ได้นะก็ดูอย่างเสี่ยแย้มเนี่ยเห็นไหม
ครับ
เพราะว่ามันหักห้ามใจตัวเองไม่ได้ไงเหมือนกับคนกินข้าวเนี่ย
ครับ
อาหารโอ้โหบางวันเต็มโต๊ะ3 ถาด4 ถาดวางมาเนี่ยถ้าหักห้ามใจตัวเองไม่ได้อะอาหารมันก็เป็นพิษ แต่ถ้าหักห้ามใจตัวเองได้อะ ทุกอย่างไม่มีพิษเลยเสพอะไรก็เสพไปเถอะแต่ต้องรู้จัก
ครับ
อย่าหมกมุ่น ต้องหักห้ามใจตัวเองให้ได้เท่านั้นเองอ่ะมันก็ไม่มีโทษอะไรเยอะแยะมากมายหรอก แต่ถ้าไม่รู้จักหักห้ามใจแล้วไปหมกมุ่นมันนะโอ้ยวันทั้งวัน
ครับ
คืนทั้งคืนเดือนทั้งเดือนทั้งวันทั้งคืนมั่วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้ละอันนี้ไม่ได้ละมันเป็นพิษเป็นโทษละ
อืม
งั้นเสพอะไรก็เสพเถอะแต่รู้จักหักห้ามใจตัวเองอย่าหมกมุ่นก็แล้วกัน
ครับ
เพราะว่ามนุษย์มันเกิดมาเพื่อเสพ เมื่อมันเกิดมาเพื่อเสพก็ต้องรู้จักฉลาดเสพอย่างโง่เสพ เราเสพมันอย่าให้มันเสพเราแต่สุดท้ายเนี่ยไอ้ที่มีปัญหาก็คือโดนมันเสพไง จบ
สาธุครับ
เหมือนกับไอ้คนพอตกเย็น ว่างๆเข้าที่นอนปุ๊บหยิบโทรศัพท์ มันรู้มันดูอะไรมันดูได้ทั้งวันแหละมันดูตลอดแหละมันดูทั้งคืนแหละแล้วก็บอกนอนไม่หลับ
เข้านอน4 ทุ่มได้หลับตอนตี 1อะไรเงี้ยปัดไปเรื่อย
ปัดไปเรื่อยอันนี้เสพไหม เสพไปเรื่อยไง มันก็ไม่ได้ไปดูว่าไอ้เสพอะไรเยอะแยะแต่มันก็
ครับ
มันคุ้นชินน่ะมันเสพอ่ะเขาเรียกว่าหมกมุ่น หมกมุ่นหมักหมม แล้วเถอะจบ